ด้วยปั่นไปเลย
เดี๋ยวปลาดุกตายระวัง ม่อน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  ใส่อะไรอยู่อ่ะ ใส่อะไรโลเหรอ ใส่โลอยู่เหรอ
เปลี่ยนไฮปะ
ไม่ต้องไฮเราใส่โลไปแล้วค่อยๆค่อยๆขึ้นไปค่อยๆขึ้นไปไม่ต้องอัดมาก
กูบอกให้มึงกดดิฟตั้งแต่แรก
ไม่ต้องปั่นถอยลงมาแล้วค่อยๆขึ้นไปค่อยๆเดินขึ้นไปค่อยๆเดินขึ้นไป ค่อยๆเดินขึ้นไปค่อยๆเดินขึ้นไปค่อยๆเดินขึ้นไปค่อยๆเดินไม่ต้อง
ตรงลงมาเลยตรง
โอ้ยไปขุดไปปั่นมาอีก3 รอบ
เอาใหม่
ลึกๆหน่อย
อะไรพี่บิ๊กวะ
ย้อนสอนย้อนสอน
ถอยหลังเลยพี่บิ๊กถอยหลัง
รอบนี้ย้อนสอน
ไปแล้วแล้วเรียกกูมาทำไม ไปละ
มาช้าเอง
หมดรอบ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้องหารถใหญ่ๆมาเขย่า ให้มันลึกหน่อย
ฮะ เล่นเกมนี้หน่อย
จับเวลามาจับเวลาเร็ว
จับเวลา
พี่เดิน
ครับ
เล่นเกม
ไอแบบโครงขายนะที่เมื่อวานพี่ก็จะส่งให้พี่ลืม
ขึ้นนี่ ไงไงขึ้นนี่ขึ้นนี่โอ้ยแล้วมันจะขึ้นได้ไหม เขาขึ้นกัน5 6 10 คันแล้ว
30 คันขึ้นไปแล้วนี่ รถมาลูก
ไปนู้นละไปทางนอก
รถมาลูก
วนเบา เอาไปนู้นเลยใช่ไหมเอาไปนู้นเลยครับเอายัง
ไปเลยไปเลย
ไม่ต้องเหยียบครับไม่ต้องเหยียบ
สวัสดีครับ
ไปค่อยๆลง
พอล้อหน้าแตกก็กระทืบเลย
เนี่ย
ล้อหน้าแตกที่โคนก็กระทืบเลยไป
ไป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 เอ้ย
นั่นแหละเต็นท์อยู่ครับ ขวา น่ารถเติมเตกโอเคมีคันเดียวแหละด้านในด้านใน
มึงมีคันเดียวเลยมึงพี่ลงไปเนี่ย
ตายเลยครับ จะเอาอีกรอบเหรอ
เดี๋ยวต้องดูคนก่อน
โอ้
มีสเก็ตอย่างนี้
สเก็ตอย่างนี้ไปเลย โอ้โหพี่เด
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้โหจัดไปเลยดีกว่า
โอ้โหอย่าเลย
ถอยถอยครับพี่ แมนเห็นสเกลอย่างนี้นี่ให้ไปเลยนะเนี่ย
ดูประตูจะหลุดอยู่แล้ว
นี่อยู่สนามเพิ่งมาถึงเลย
ขึ้นไปตามไลน์เลย
ฮะ
เห็นสเกลไม่ได้เลยใช่ไหม
โอ้แล้วพี่ถึงไหนแล้วอ่ะ
โอ้โห ยาวรถไปกันครับของพี่เดช รถจากการด้วยเหรอ
สนามมาเหรอพี่
ทราบ
คุยกับจ๋าดีกว่า
ฮัลโหล
เรียกมาดู
ลงปูน PPI อ่ะ
มา
แก่งคอยอ่ะ
มานัว
ใช่ใช่ลง
พ่อท่านประธาน
PPI จะไม่ไปเลยอ่ะ
สเก็ตไหมล่ะสเก็ตป่ะสเก็ต
ไม่ต้อง
สเก็ตอีกแล้ว
พ่อท่านประธานให้ลงตรง
PPI นะมันจะมาช้างก่อนแล้วเดี๋ยวมันจะมี คอมหัวกันจะเป็น PPI อ่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับตามทางเลยครับตามทางเลยครับ ตอนขึ้นข้างบนเบาๆนะครับมันจะมีลายเยียอยู่
เราเอาตะข่ายมาลากเลยเดี๋ยว มันคงอยู่ไม่ไหว พูดมันเกินหายใจห่วงแน่ ได้มึงเอารถลงน้ำมันนะ
ไม่มีอีกตัวใหญ่
ไอ้ใส่โป๊ป่ะ
ตัวใหญ่ข้างล่าง
ปิดฟรีล็อกหรือเปล่านั่นเนี่ย
ข้างในเขาปิดให้ไหมเหรอ
พอรอหนึ่งคันครับ
เฮ้ย
ได้บิดฟรีล็อกยัง
ปิดฟรีล็อกป่ะพี่ ไม่ได้บิดฟรีล็อกเลยโดนไอ้แป๊บเหล็กลื่น
อ๋อไม่ได้บิด
ไม่อ๋อไม่ได้บิด
ไอ้หาพวกนั้น
ไม่ยอมบิดให้
วอบอกเลยข้างหน้าบิดฟรีล็อกให้เขาด้วย
ข้างหน้าครับจุด สติ๊กเกอร์ครับไม่บิดฟรีล็อกให้เพื่อนสมาชิกเลย
บิดแล้วอ่ะบิดแล้วไม่เข้าแน่เลยครับ
อ๋อพี่กันขาวแล้ว
บิดเข้าไปแล้วอ่ะแต่ไม่รู้เขาเข้าหรือเปล่าเดี๋ยวดูอีกทีนะนั่นเขาถอยหลังมาหน่อยได้ปะ
เขาลงมาบิดแล้วนะ
ตอนนี้ขึ้นมาแล้วตอนนี้กำลังจะขึ้นอยู่
แค่นั้นเอง
บิดไม่เข้าบิดไม่เข้า ลงไปบิดใหม่ละ
มันยังไม่ฟรีเต็มที่เลย 50%
มันไม่จับเลย
อย่างวินผมอ่ะ ใครที่ตกหรือใครเนี่ยบิดไป45หายดีเฟืองไม่รู้ มันต้องบิด180เนี่ยบิดเต็มเลย
สวัสดีครับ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 
ขึ้นตามมาเลยครับพี่ ระวังมันเอียงซ้าย
พอขึ้นลายแล้วก็มันจะซ้าย
มีคนบอกอยู่ข้างบนพี่มีคนยืนบอกครับมีคนยืนบอกอยู่ครับ
ช่วยข้างหลังหน่อยข้างหลังมือใหม่
ครับผมครับผม
ใหม่จริงๆเลยผมก็
อ๋อเหรอครับ
สวยสวย
พี่จ๋าคอยบอกไล่ตรงนั้นเหรอพี่ อย่ามาอะไรยืนดูนะทั้งวัน
รออีกหนึ่งคันครับผมพี่สิงห์ตาตีครับ
เฮ้ยโอ้โหนี่รถต่างชาติมาเลยนะเนี่ย
อุ้ยธง
งานเรา
ของเราเลย งานเราอินเตอร์อย่างนี้เลยเหรอ
ลาวหรือไทยแลนด์
ไทยแลนด์งานเราที่ไทยแลนด์
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปตามมาเลยครับพี่
ไปบนระวังนิดนึงครับเกียร์ มีบอกอยู่
ว่ามือใหม่ๆไม่เป็นไรหรอก ใช่มือเก่าๆเนี่ย
กระแทกอย่างเดียวคือมือใหม่ไม่ค่อยเป็นไรหรอกเพราะเขาจะกลัวเขาจะหยอดแต่มือเก่าเนี่ยต้องระวัง ไม่จะคว่ำเดี๋ยวมันจะคว่ำ
กิ้ง
หน้าก็ไม่เข้านะ
โปโลยัง
ของสินดาปีได้ใส่ นี่หรือเปล่า
วีล็อก
ปีล็อก
โปโล
พี่แจ๊คบอกใส่เรียบร้อยแล้วครับ
ต๊อกต๊อกต๊อกเช็คดูดิต๊อก โปโลยัง ไม่เห็นจับ
บางทีใส่แล้วมันไม่เข้าอ่ะ
บิดไหมเปล่าบิดไหม เอาแล้วเอาแล้ว
คอมล่อง คอมล่องเขาไม่ปล่อย เมียโคตรรักเลย พลาด มาฟ้า
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับขวาเลยขวาเลยขวา
กระโดดแน่
โอ้ล้อลอยล้อลอย เดี๋ยวต้องเช็คทำไม ได้
ข้างบน
พี่จ๋าอยู่พี่จ๋าอยู่ พี่จ๋าอยู่
โอ้ล้อลอย
เหยียบเลยพี่ปั๊บเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ พี่เข้าโปโลครับพี่
มันล็อกอย่างวะ
โปโล ไม่โลนั่นน่ะ
มันไม่โปโล
ไม่รู้
เดี๋ยว เนินนั้นไม่ต้องเทคนะ ค่อยๆเอาโปโลขึ้น
เบาๆพี่เบา
เออ
เบาเบาเบา
เฮ้ย มาระวังรถขึ้น
โอ้โหแทงเดียว
ไอ้จ่าไม้
วิ่งน้ำบา
เทคเลย มาแล้ว เย้
ยัดเข้าไป ยัดเข้าไป ยัดเข้าไปเลย
ไปไปไป เย้
เลี้ยวขึ้นมาเลี้ยวขวา
เฮ้ยโยกพวงมาลัยหน่อยเฮ้ยระวังลงหลุมนี้นะ
โอ้หลุมนี้เลยพี่
ระวังลงหลุมนี้แหละ
ไอ้หลุมนี้ท่านไหลมา ปรับเตียนเลย
เลย
ตรงเลยปึ๊บไฟหน้ามันตัดไปด้วยฝั่งนู้นน่ะ
ล้อซ้ายมันฟรีไง
ล้อฝั่งนู้นมันตัดไป
ขวามานิดนึงครับ
ระวัง
แทงหน่อยแทงหน่อย
ขวานิดนึง
กระแทกหน่อยกระแทกหน่อย
ไปแล้ว
นะล้อซ้ายมันฟรีไงล้อขวาเลยไม่หมุน
ตั้งหลักกระแทก
ล้อขวา
ไม่เปลี่ยนลายได้ไหม
ขวามานิดนึง
ไม่
ไม่ต้องเปลี่ยนนะ
เดี๋ยวไปขีดเอานะ
เลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ไปแล้ว
ได้แล้วไปแล้วไปแล้ว
เปลี่ยนเฮ้ย
อีกทีนึงอีกทีนึง
อีกทีอ่ะตรงไป
ตรงไป
เอาใหม่เอาใหม่ไม่ได้ไม่ได้เอาใหม่
ส่งอีกทีพี่ส่งอีกทีครับ
ถอยหลังถอยหลังรับตั้งให้ดีๆกระแทกขึ้นเลย
กระแทกขึ้นเลย
เฮ้ยออกขวานู่นไปเลยออกซ้าย
แทกขึ้น
อ้าวเย้
ขวาขวาขวา
ขวาขวาขวา
ขวาขวา
อาจจะลงมา
มัวแต่ดูถอยหลัง เดี๋ยวคันต่อไปมันจะกระแทกไปเรื่อยๆแล้ว เดี๋ยวมันจะลึก
อ๋อ